นั่นคือท่านพันท้าย
นรสิงห์
พันท้าย พันท้าย
นรสิงห์ อ่ะเดี๋ยวยื่นไมค์ไปทำไมฮะ
ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเหรอ
ทำไมครับ
ช่วยกันร้องหน่อยครับ
โอ้โห
เวลานักร้องหายใจไม่ทันไง
อ๋อ
ช่วยกันร้องหน่อยครับ
อ๋อเขาหายใจไม่ทันอ่ะถ้าเกิดพระล่ะ
ช่วยกันเทศน์หน่อยโยม เห็นไหมหลวงพ่อเคยยอมไหมนักเรียนต้องมีความเรียบ
ยังไงครับ อ๋อ
เราจะได้เจริญรุ่ง เราจะได้ร่ำ ตอนผมเป็นเด็กผมหันหน้ามองเพื่อนเลยนะ
ยังไง
ทำไมพระไม่พูดเองให้หมดเลย
เขาอยากให้มีส่วนร่วม
ช่วงนี้สงสารโรงเรียนบ้านตัวเองจังเลยโรงเรียนบ้านป่าว่านตำบลห้วยยางอำเภอกระสังจังหวัดชัยภูมิ
ทำไมฮะ
แข่งกีฬา16 ประเภท
แพ้รวดเหรอ
ชนะเลิศ11 ประเภทได้รองแชมป์อีก5
เออ
ประเภท โรงเรียนอื่นก็หมั่นไส้ ก็เก่งแท้ก็เก่งแท้
มันจะหมั่นไส้ตรงนี้แหละ
แล้วผมไปด่านซ้ายจังหวัดเลย
ครับ
เด็กปั้นอนุบาลด่านซ้าย ผมก็เลยปิ้งเรียนแบบเลยไม่ต้องคิดเยอะเด็กปั้นมหาสมปอง ไปไหนแบบเหมือนมหาสมปองไปด้วยอึ้งยึงอึ้งยึงอึ้งยึง เวลาถูกบอกเลิกหรือถูกเลิกนะโยมนะโยมท่องไว้ในใจเลย
ยังไงฮะ
ผัวทิ้งไม่เห็นเป็นไรหาของใหม่ได้ใหญ่กว่าเดิม
เดี๋ยวเป็นพระอย่าพูดอย่างนี้สิครับ
บ้านหลังใหญ่กว่าเดิมรถคันใหญ่กว่าเดิมมีจิตใจที่ใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ จะได้อยู่สบายขึ้น
มันต้องอย่างนั้นนี่พลังบวก
ครับผม
หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระนิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะปัดเป่าปัญหาให้ทีใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระนิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะปัดเป่าปัญหาให้ที หลวงพี่ช่วยด้วย หลวงพี่ช่วยด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
ความสำเร็จมีหลายอย่างไม่ใช่อกหักรักคุดต้องฆ่าตัวตายไม่ได้ก็เป็นแต่วันนี้มีวิธีป้องกันการอกหักให้
อ๋อ ครับ ก็มีเรื่อง ครับผม
มีหลากหลายวิธีมีคาถาประสบความสำเร็จมีคาถาทำให้ร่ำให้รวยอยากได้ไหมอยากได้ไหม
ครับ
โอ้โหอย่าไปเชื่อพระพระทำให้โยมร่ำรวยที่วัดยังตั้งตู้บริจาคอยู่เลย โอ้ยบ้าบอคอหอยพอก
พระอาจเป็นผู้แนะนำได้
อ๋อ
ลงมือประกอบธุรกิจเองก็ได้
เราเป็นออกซิเจน
อ่า
ช่วยให้คนอื่นไฟติดแต่ตัวเองไม่ติดไฟ
ครับ
อ๋อเหมือนนักบรรยายเรื่องธุรกิจใช่ไหมอาจารย์ธัญวัฒน์นี่นะ
อ่า
ตัวเองไม่ต้องทำธุรกิจแต่สามารถบอกให้คนทำธุรกิจทำยังไงให้รวยได้แต่ตัวเองไม่ทำธุรกิจอ๋อเป็นออกซิเจน
เป็นคนแนะนำ ครับผมเป็นไกด์ได้เป็นไกด์ได้
ไฮโดรเจนบวกไฮโดรเจนเกิดสิ่งใหม่ไหม ไม่เกิดเป็นไฮโดรเจนเหมือนเดิมออกซิเจนเจอกับออกซิเจนเกิดสิ่งใหม่ไหมไม่เกิดแต่ถ้าไฮโดรเจนเจอกับออกซิเจนเกิดเป็นอะไร น้ำ
อืม
บางทีความขัดแย้ง conflict กันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว
โอ้โห
จำเขามาพูดก็เลยจำได้แค่นี้ ดูไม่ค่อยลึกซึ้งในเนื้อหาเท่าไหร่ นะแค่ตัวเวทสีเอาแค่นี้พออาตมาเจอคนเป็นหนี้
ครับ
4,000 ล้านมาแล้วชื่อว่าโยมหมูสิทธิชัยลีสวัสดิ์ตระกูลพ่อมอบบริษัทให้พร้อมหนี้ 4,000 ล้าน
นะ
ลูกสวนพ่อประโยคแรกเลยเอาแค่บริษัทได้ไหมครับหนี้ 4,000 ล้านไม่เอาได้ไหมครับ
แล้วก็
มันติดกันมาเป็นแพ็กเกจลูก
ครับ
คนอื่นก็แนะนำว่าขายเลยคุณหมูขายเลยขายแล้วก็เอาเงินมาใช้หนี้เหลือนิดหน่อยไม่ได้ใช้ก็โอเคแล้วไม่ฮะ
เออ
อันไหนที่เป็นมะเร็งแล้วต้องออกคงบริษัทไว้บสกยึดไปยึดไปก็ยึดเอาไปล็อกเฉยๆทำอะไรไม่เป็นไปกู้เงินเอาคืนมา
เออ
เหล็กก็เซ็กซี่ได้เขาทำเหล็กเหล็กกล้าเหล็กกล้าโอ้โหถ้าเป็นคนอื่นก็คือเดินแต่คุณหมูกับพนักงานทุกคนไม่ไล่ใครออกเลยเดินเข้าไปหากองเพลิงโอ้โหตอนนี้ไหม้ทั้งเซ็ต ตอนนี้เจริญรุ่งเรืองจากหนี้ 4,000 ล้านปัจจุบันนี้เป็น 30,000 ล้านแล้ว
อ๋อเมียเพิ่ม
ครับ กำไร
อ๋อได้กันอะไรเหรอ
40,000 ล้าน
โอ้โห
เนี่ยไม่รู้โควิดกระทบไหมคิดว่าน่าจะนิดหน่อยเห็นไหมเขายังฟื้นได้ 4,000 ล้านใครมีหนี้หลักร้อยยกมือขึ้นสิเมื่อเช้ายืมเพื่อน200 คนสนิทกันไงผมสนิทกับพี่ไหม
อืม เป็นไง อ่ะ
เราสนิทกันไหม
ไม่ใช่ใช่ไหม
อีกสัก200ได้ไหมครับ
อ๋อยืมเพื่อนมา
ใครเป็นหนี้หลักพัน จิ๊บจิ๊บหลักหมื่นโอ้โหเริ่มมีเครดิตมากแล้ว
เออ เริ่มมีเครดิตใช่ไหม
เริ่มเกินตัวแล้วนะเราเนี่ย
ครับ
หลักแสนไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว
เออ
เอาจริงเลยเนี่ยหลักล้านโอ้โห เครดิตเยอะเกิน
ครับเอานะ
10 ล้าน ก็ค่อยๆใช้หนี้เขานะ
ค่อยๆทยอยค่อยๆไป
อย่าฆ่าตัวตายไม่เอาไม่เอาคนเป็นหนี้ 4,000 ล้านยังฟื้นมาแล้วฉะนั้นแล้วแต่ไม่เป็นหนี้ดีที่สุดแนะนำการใช้เงินนะครับนิดนึง
เออ มียาเขาบอกมีเกินใช้ได้เกินเสียนี่รวย
มีเกินใช้ได้เกินเสีย
ถ้าเกิดใช้เงินนะ มีเกินใช้ได้เกินเสียนี่รวย
รวย
เสียเกินได้ใช้เกินมีจน
อ๋อตรงข้าม
บางคนที่เสียก่อนได้ใช้ก่อนมีอันนี้จน
ยังไง
double จนครับ
ไม่เข้าใจอันนี้
พวกเสียก่อนได้ใช้ก่อนมีบ้านอาตมาเขาเรียกพวกลัทธิเซน
อ๋อ
รู้จักลัทธิเซนไหมโยม
อ๋อ
มันจะเข้าใจเส้นเดือดก่อนเด้อเส้นเดือดก่อนเด้อ
อ๋อ
ติ๊กเดือดก่อนเด้อสิ่งหนึ่งใจที่เดียวประมาณนั้น
อ๋อ
ครับอ๋อนี่คือ
เหมือนบัตรเครดิตเขาชอบมีโฆษณา
อ๋อ
คนเราต้องมีเหตุผลในการใช้เงิน
โอ้โห
นี่
มีเหตุผล
หลอกล่อให้เราเสียตังค์ <laughs> ก็ว่ากันไปทุกคนทุกท่านชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อครับ โยมถามว่างวดนี้ใช่ไหมโยมถามงวดนี้ใช่ไหม
ไอ้ไข่มันดังเหลือเกิน
อ๋อ
เด็กตัวเล็กๆเป็นแค่เด็กวัดดูแลปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลเค็ม
น้ำทะเลจืด
จนจืด
ครับ
น้ำทะเลเค็มๆท่านเหยียบจนจืดเลยไม่รู้มีกรดด่างอะไรในเท้าท่านแต่ทำให้โยมสามารถดื่มได้
ครับ อ่า
อันนี้ในแง่ของปาฏิหาริย์ถ้าในแง่ของวิทยาศาสตร์ก็มันเป็นเกาะพอดีท่านก็อธิษฐานปุ๊บแล้วมันมีเกาะหนึ่งฝนตกมามันก็มีน้ำตกอยู่ในเกาะไงเขาก็ว่ายน้ำไปแล้วก็ไปเอากระบอกเนี่ยกรอกน้ำมาแล้วขึ้นมาบนเรือท่านก็แบบว่าอธิษฐานให้เขาปลอดภัยอะไรอย่างนี้
ก็คือ อ๋อ
ถ้าอธิบายเชิงนี้เด็กๆรุ่นใหม่จะได้เชื่อ
อ๋อนี่ถ้าเกิดท่านในเชิงวิทยาศาสตร์
ถ้าไม่เชื่อปาฏิหาริย์ก็อธิบายเชิงนี้ก็ได้ทุกคนทุกท่านเนี่ยอีกแล้วเข้าเนื้อหาน่าเครียดอีกแล้วภาษาไทยมันเล่นได้เยอะ
ครับผม เป็นไง เออ
เชิญด้านหน้านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเชิญหน้าด้านไว้
ไทยศาสตร์นิดเดียวนะ
ภาษาไทยมันนิดเดียวเท่านั้นโยมเปลี่ยนความรู้สึกกันได้เลย
ครับ
มีอะไรให้โยมได้ยิ้มได้หัวเราะมีความสุขหน่อย
เป็นการเมื่อกี้เช็คโยมเรื่องเสร็จแล้ว
ผมจะเข้าธรรมะแล้วโยม เร็ว
โอ้โห
เนี่ยคิดนานแล้วเราตั้งแต่ 47นี่คิดอะไรนานยืนนั่งพูดแล้วมันไม่ออก
งั้น <laughs> เออ ครับ อ่า
ยืน
โอ้โห
ถามเด็กๆถามเด็กก็ได้เด็กๆเล่นกับเด็กๆ
ไม่เด็กกำลังเล่นอยู่งั้นถามเด็กดีกว่าเด็กจะได้ใส่ใจเรา
ครับ
เด็กๆลูกมีคำถามที่เกิดตอบได้ให้รางวัลเลยโรงเรียนอะไรที่เด็กชอบที่สุด
เอกชนทันสมัย
ไม่ช่วยตอบจะได้รางวัล
รัฐบาลประหยัดเงินพ่อแม่
ไม่ใช่ครับ
นานาชาติโกอินเตอร์
อันนี้อาจจะแพงเกินไปสำหรับบางคน
ยอมค่ะยอมครับ
โรงเรียนที่เด็กชอบที่สุดคือโรงเรียนเลิกแล้ว
ไปกลับบ้านดีกว่า
รับรองเด็กชอบแน่นอนนะ
ใช่คุณครูสอนไม่รู้สอนเดิมๆการบ้านเดิมๆไม่พัฒนา
ยังไงฮะ
มีเด็กที่โรงเรียนอาตมาเขา hyperactive นิดนึง
อ๋อ
เขาชอบวิ่งในห้องวิ่งนอกห้องเรียน
อ๋อพิเศษนิดนึง
พอเห็นเพื่อนทำการบ้านปุ๊บพูดยังไงรู้ไหมเชื่อไอ้เลส
พูดว่า
พวกมึงนี่โง่จริงนะ ทำอะไรเดิมๆอยู่นั่นแหละ การบ้านเดิมๆเดิมๆไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เขาผอยืนขำ คิดได้ยังไง
เขาแล้ว
ปีที่แล้วก็สอนอย่างนี้กูก็เรียนปีที่แล้วมาแล้ว
เออ
ปีนี้ยังสั่งการบ้านเดิมๆอีกพวกมึงก็ยังทำเหมือนเดิมเนาะ
เออ
คุณนั้นไม่เข้าเรียน
อ๋อ
คือแกพูดแบบน่าคิดเหมือนกันเนาะ
ก็น่าคิดนะ
ทำไมไม่สอนอะไรเพิ่มเติมจากปีที่แล้ว
เขาอัจฉริยะไงครับผม
ถามเด็กๆอีกทีเด็กๆโลกเณรรูปไหนชอบฉันสุกี้
เอาละอย่างนี้
เณรคำฉันไม่คำไม่ใช่ เณรแอร์โอ้ยไม่รู้อันตราย
เออ
เณรที่ชอบฉันสุกี้ก็คือเณรอิคิวซัง
ยังไงครับ
พอทุกครั้งที่อิคิวซังออกมาเขาจะพูดว่าสุกี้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 สุ
เราวกมาหาผู้ใหญ่ดีกว่าครับ
เขามองผมแบบดูถูกมากเลย
ประมาณว่าไปเล่นข้างนอกเถอะ
ไปเล่นข้างนอกไปอะไรเงี้ย
ครับ
เราพูดไม่คิดข้างนอกเขาเพิ่งไล่เข้ามาเนี่ย
ครับ ครับผม
เมื่อกี้แพ้หรือชนะพระโยม เห็นไหมแพ้เป็นโยมชนะเป็นพระ
แหม แพ้เป็นพระใช่เหรอ หัวเราะสักคนหน่อยโอ้โหน่ากลัว อันนี้ก็
หันไปคนเดียวยังถือว่าแพ้โอ้โหที่นี่ทานชีวิตอะไรนะ
อ๋อ
ศูนย์ทาน
ทานชีวิต
ใครจะไปกินชีวิตคนอื่น
ทานทอทงสายทานสายแม่น้ำ
ศูนย์ทานชีวิต หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ
ฟอน <laughs> เมื่อกี้
จบด็อกเตอร์
เออ
For ten for life
ไม่หันไปหาโยมดิ
ten for life
คือ
อยากอายอยากอาย
คนไทยพอพูดภาษาอังกฤษจะรู้สึกว่า
วิตามินซีซีแบบมองเห็นนะ
อ๋อ SEE เนี่ย
วิตามินซี for life นี
อ๋อ่
ใครตั้งหัวข้อฮะ คิดอะไรอยู่ฮะคิดอะไรอยู่
คือมองเห็นชีวิตมั้ง
ผสมประสานเหลือเกิน
มันพ้องเสียงไหม
อ๋อ ICU ก็คือฉันเห็นคุณ
มองชีวิตอะไรประมาณนี้ อ๋อนี่พ้อง
I ฉัน C เห็นอยู่คุณ
มันคนละอัน
ICU ฉันทะเลคุณ I ฉัน
คือ
C ทะเลอยู่คุณ
อ๋อคือพ้องเสียงกันได้
อยากจะโรแมนติกก็แต่งไปแล้วแต่เรา
เออ
เมื่อกี้นี้หันไปให้ลืมเลยทีเดียวถือว่าพ่ายแพ้ต่อพระแล้ว
ครับ
ชีวิตของเราต้องเริ่มต้นด้วยมือของเราเองยกมือขึ้นมาสองข้าง
อ้าวอ๋อสุขทุกข์อยู่ที่มือเราหมดเลย
สมมติให้เป็นดอกไม้เดี๋ยวเห็นดอกไม้พอดีมือเราเป็นดอกไม้ดอกอะไรดีโยม
เออ เป็นดอกไม้
ผู้หญิงต้องดอกไม้เลยดอกอะไรดีจ๊ะ ทิวลิปทิวลิปออกแนวแบบว่า
โอ้โห ต่างประเทศหน่อย
เนเธอร์แลนด์ได้หน่อยดอกอะไรดีเอากุหลาบหนามเยอะไปหนามเยอะไป
ดอกไทยไหมดอกมะลิ
ดอกมะลิเล็กไป ดอกที่มันแพงๆสิบาทแล้วเกือบ 30,000 แล้วตอนนี้
อ๋อดอกทอง
เราปากไวมากเลยนะ
เออ
ใครเคยโดนด่าดอกทองบ้างยักคิ้วดิ เช็คใส่เขาเลยโดนด่าดอกทองปุ๊บหันเลย มันก็ดีกว่าดอกเงินกับดอกทองแดง
ดอกแพงราคาสูงเลย
ดอกแพง อย่าไปกลัว
เออ
เรามีพลังบวก
ครับ
พูดอย่างนี้เราน่าจะได้บวกนะทอง ไม่เอาไม่เอาอย่าพูด
อ่ะเอาไปทำอะไร
ดอกบัว
อ๋อดอกบัวก่อน
ที่ตอนแรกเกิดในโคลนตมสกปรกโสโครกเกิดในที่ที่ดี
อืม นั้นดีแน่
นั่นดีแน่เกิดในที่ที่แย่
ก็ดีได้
เกิดในที่ที่ดี
แล้วแย่มีถมไป
เกิดที่ไหนก็ดีได้
ถ้าไฟดี
ตอนแรกปทปรมะคนใช้ไปซื้อแก้วเบญจรงค์มาซื้อมาเป็นพันชุดนะ
ครับ โอ้เยอะนะ
ชุดละเป็นพันอ่ะเป็นแสนเป็นล้านอ่ะ
โอ้เยอะ
ขนไม่ดูตามวัดนะแก้วตกแตกเบญจรงค์อ่ะแฮนด์เมดทุกลายเลยมันเลยแพงโยมคุณนายก็ด่าคนใช้ด้วยคำหยาบคายคนใช้ด่าคืนได้ไหม
ครับ อ๋อ
ไม่ได้ก็ไล่ออกเลยไประบายกับนกแก้วที่บ้านก็มีนกแก้วพรุ่งนี้ก็นายตายพรุ่งนี้ก็นายตาย
อืม โอ้โห
นกแก้วมันก็จำเร็วเนาะคุณนายเดินผ่านกรงปุ๊บมันก็พูดพรุ่งนี้ก็นายตายพรุ่งนี้ก็นายตายคุณนายรู้เลยคนใช้แอบสอนนกแก้วด่าเราไม่กล้าด่าหรอกตรงๆไปปรึกษาพระดีกว่าโยมทำไมอ้วนขึ้นเนื้อโอ้ยหลวงพ่อมาทักนี่ไงก็เพราะหลวงพ่อนั่นแหละเทศสอนหนูก็เลยอ้วนเอาเกี่ยวอะไรล่ะก็หลวงพ่อบอกให้ทานเยอะๆนะโยม
แช่งแช่ง เอ่อ ฮะ แล้วยังไงฮะ
ทานเยอะๆปกติหนูมื้อละจานน่ะพอหลวงพ่อเทศหนูมื้อละ
เออ
4-5 จานเลยกัน
มัน มันคนละฐาน
เข้าเรื่องเลยโยมจะหาไปไหนไปฟังมหาสมปองมากไปแล้วเราเนี่ย
<laughs> ครับ
มีธุระปะปังอะไรหรืออ๋อพอดีคนใช้แอบสอนนกแก้วด่าดิฉันว่าพรุ่งนี้คุณนายตายฟังแล้วไม่สบายใจทำไมดีเจ้าคะ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกที่วัดก็มีนกแก้วยกให้เลยละกันคุณนายมาทำบุญอยู่วัดบ่อยก็ไปเลี้ยงไว้ในกรงเดียวกันโอ้โห3
ครับ
วันผ่านไปคุณนายเดินผ่านกรงนกแก้วนกแก้วตัวเดิมก็พูดเหมือนเดิมพรุ่งนี้คุณนายตายพรุ่งนี้คุณนายตายนกแก้ววัดพูดเลย
ยังไงฮะ สาธุ
พรุ่งนี้คุณนายตาย
สาธุ
คนเรามันต้องมีการปั้นกันบ้าง นี่ฮาเหรอเนี่ย
<laughs> ครับ
ฉะนั้นผมจะไม่จบง่ายมันเป็นซีรีส์
อ๋อเป็นซีรีส์เหรอ
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งโอ้โหสู้ปตทไม่ได้เป็นปั๊มเล็กๆเลยเอานกแก้วมาแขวนไว้ที่หน้าห้องน้ำ
ครับ ยังห้องน้ำ
มาถึงไม่ต้องมาถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนยิงซ้ายชายขวายิงซ้ายชายขวา
ยังไงฮะ อ๋อ
ห้องน้ำผู้หญิงไปทางซ้ายชายไปทางขวายิงซ้ายชายขวาคนก็ประทับใจนกแก้วบอกทาง
โอ้โหสุดยอด
พระโกนผมใหม่ๆวันนั้นวันโกน
ครับวันพระ
ลงจากรถกระบะพอเห็นพระเท่านั้นแหละยิงซ้ายชายขวาเอ้าไอ้หัวโล้นมาดิ
<laughs>
ตอนนี้นกแก้วตัวนั้นไม่อยู่แล้วโยม
อ๋อย้ายไปปั๊มใหม่
ทอดกระเทียมพริกไทยเรียบร้อย
<laughs> เอาดูว่าไป
ปากเสียไม่น่าเอาไว้
ใครทอดอย่าบอกหลวงตาทอดนะ
เป็นมุกเฉยๆ
ไม่มีเออ
ขับรถมาจะมาฟังเทศมีคนปาดซ้ายปาดขวาอย่าไปด่าเขาทะเลาะกับเขาเสียฟอร์มเห็นใครเอาหัวไปโขกฝรั่งเสียบรรยากาศคนยิ่งเขานานๆจะมาเที่ยวสักทีนึงเราก็แค่พูดว่า
ใช่ครับ อ่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไปถึงที่ทำงานโอ้ยลูกน้องไม่เข้าใจเราหัวหน้าก็ไม่เข้าใจเราอย่าทะเลาะกันลูกน้องหัวหน้าทะเลาะกันไม่เจริญเราก็แค่พูดว่า
ใช่ครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เหมือนกันฟังธรรมะวันนี้โอ้พระอาจารย์ไม่เบรกไม่อะไรเลยเทศยาวเลยไปโดนตัวไหนดีดมาเขาต้มกุ้งดีดอะไรขนาดนั้น
เออ เออ
พญากุ้งหรือไงแน็กชาลีหรือไง
เออ
โยมก็พูดว่า
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
มันไหนอ่ะมันสองลูกเลยเหรอ
มันสอง
จบไม่สวยเอาซะเลย
ครับ
มีลาภก็จะมีเสื่อม
เสื่อมลาภ
มันต้องมีช่วงได้ช่วงบอเหมือนขับแท็กซี่เรามีมือได้มือบอ
อ่า ครับ
ธรรมดา10 ปี 12 ปีเศรษฐกิจขึ้นอ่ะ10 12 ปีหนึ่งรอบมันก็ลงมีขึ้นก็ต้องมีลงนี่ไม่ใช่เหรอวิกรมกรมดิษฐ์เจ้าของอมตะแกยกตัวยูขึ้นมาตั้งแต่มีกรุงรัตนโกสินทร์เศรษฐกิจไม่เคยตกต่ำขนาดนี้ถึงก้นตัวยูแล้วครับพิธีกรหันมาพระอาจารย์สมปองครับเงียบทั้งห้องประชุมเลยครับคุณวิกรมบอกตกถึงก้นตัวยูแล้วพระช่วยอะไรหน่อยสิครับ
อืม อยู่ ครับ เออ
อาตมาก็เลยยืมตัวยูคุณวิกรมมาพลิกก้นตัวยูขึ้นแป๊บเดียวขึ้นสูงสุดเลยเลยเนี่ย ตั้งแต่มีกรุงรัตนโกสินทร์ไม่เคยสูงขนาดนี้เลยโอ้ยลงอีกแล้ว10 ปีโอ้ขึ้นอีกแล้วขึ้นได้ก็ลงได้ลงได้มันก็ขึ้น
ได้
เตรียมตัวให้พร้อมเอาไว้เท่านั้นเองอย่าไปตกใจมากเกินไปอย่าไปเร่งฆ่าตัวตายทำไมอุ้ยถึงเวลามันก็ไปเองนั่นแหละเหมือนน้องหมาตอนนั้นเห็นไหมแค่ตัดหน้ารถ
ครับผม อ่า ตัดหน้ารถไฟ
เขาก็ไปเกิดเป็นคนแล้วรถพี่ยุ่นนั่นแหละ
ตัดหน้ารถพระด้วยนะ
ผมนั่งบ่อยซะจนผมคิดว่าเป็นรถผมไปแล้ว
เออ
นะเพราะเจ้าของไม่ได้นั่งเท่าผมหรอก
อ่า
แล้วเวลาซ่อมผมไม่ต้องซ่อมด้วยสบายใจ
<laughs>
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้
เออ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกคนทุกท่าน
ไม่มีลาภเสื่อมลาภมียศก็ มียศเสื่อมยศ
แค่ข้าวต้มกุ้งหมดลิ้นแล้ว
เออ
ออกซิเจนไม่เลี้ยงสมองมี
กับ สรรเสริญ
สรรเสริญก็ต้องมี
นินทาเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
เป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนทุกท่านแต่ถ้าท่านใจแข็งท่านก็อ่าน
โลกธรรม
comment ได้
ครับ
แต่มันไม่ใจแข็งพอ ก็ปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากซะมั่งนั่งนอนสบายถ้าดูอะไรแล้วเครียดก็อย่าดูฟังอะไรแล้วเครียดก็อย่าฟังคุยแล้วมันเครียดก็หยุดคุยไปก่อนแต่ถ้าคุยแล้วฟังแล้วดูแล้วไม่เครียดก็จัดไปเข้าใจไหมโยม
อ๋อ ครับ อืม
โยม นั่นแหละ
อยากให้กำลังใจญาติโยมนะคนเราอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆทุกคนทุกท่านเขาบอกพระอาทิตย์ไม่สวยเฉพาะตอนขึ้นนะโยมนะ
ครับ ครับ
ตอนตกมันก็สวยคนเราจะมีความสุขได้ไม่จำเป็นต้องมีความสุขอย่างเดียวโยมบางคนมีความสุขได้เพราะมีความทุกข์เป็นต้นทุนแล้วก็เราก็ต่อสู้ฝ่าฟันเขาจะบอกว่าบางครั้งนะเจอปัญหาอย่ายอมแพ้โยมเราจะมีความสุขได้อย่างไรโยมหากเราสนใจแต่ความทุกข์เราจะมีความสำเร็จได้อย่างไรหากเราสนใจแต่ปัญหาอุปสรรค หากเรามองความสุขก็มีความสุขมองความทุกข์ก็มีความทุกข์โยมเลือกเองทั้งนั้นทุกท่าน
พลังกายน่าจะได้ไปเยอะพอสมควรแล้วอีกนิดนึงครับอีกเหมือนจะเหลืออีกนิดนึง
ใช่ครับผม งั้นจะบอกว่าหากเราเจออะไรที่มันแย่ๆวันที่เราอ่อนแอที่สุดก็อย่าคิดมากโยมเพราะเขาบอกวันที่เราอ่อนแอที่สุดเนี่ยหากเราผ่านมันไปได้มันจะกลายเป็นวันที่เราเข้มแข็งที่สุดทุกคนทุกท่าน เนี่ยเห็นชอบผู้วิทยาศาสตร์ผมก็ชอบวิทยาศาสตร์เหมือนกันพระอาจารย์สมปอง นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งโยมเนี่ยโลกสว่างได้เพราะเขาใครนะเอดิสันใช่ไหมโยม โยมเคยอ่านประวัติเขาไหมทดสอบทดลอง800 900 ครั้งไม่สำเร็จจนทีมงานบอกเอดิสันล้มเลิกเถอะโครงการเราไม่สำเร็จหรอกแต่เอดิสันคนเดียวโยมไม่เคยพูดคำคำนี้เพราะ เขาพูดไทยไม่ได้ เขาจึงไม่ล้มเลิกโยม